เหลืองทางนี้ก็เหลืองจ้ะ พูน เห็ดเหลืองไปหมดพูนนะ พูนนะพูนนะ พูนนะ เอ้ยพูนนะ ใหญ่แล้วพูนนะ พูนนะ เต็มไปหมดโอ้โห พูนนะ สุดยอดจ้ะสุดยอดพูนนะ อุ้ยพูนนะโอ้โห <coughs> เหลืองไปหมด ป้าติโทพูนนะ โอ้ยพูนนะ <laughs> พูนนะเต็มไปหมดเลยจ้ะพูนนะเห็ดโอ้ยพูนนะเข้าไปข้างในนู่นก็มีค่ะโอ้ยเหยียบเห็ดอีแม่ข่อย มึงนี่นี่ มึงจ้านี่ พูนนะ <coughs> จือบ่พูนนะพูนนะเอ้ยเห็ดเหลืองเต็มป่าอยู่พูนนะจ้ะพูนพูน โอ้ย พูนนะ เต็มไปหมดเลยจ้าพูน เอ้ยเบิ่งเด้อนี่ ถ่ายมาแตะไก่บ่ว่าสิบ่เห็นละพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะเห็ดเหลือง เต็มอยู่จ้าพูน เหลืองเต็มไปหมด <coughs> พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เฮ้ยพุ่นเลิศอีหลี <coughs> พุ่นน่ะแต่สิว่าอันเป็นหยังคือบ่เก็บให้เบิ่งนำแน่เป็นหยังคือถ่ายแต่เบิ่งแท้ปฏิว่าอีกแล้วเอาเจ็บก็เจ็บจักหน่อยแน่จ้ะ นี่ พุ่นน่ะคันที่โล่งๆสิก็เก็บให้เบิ่งได้อยู่นี่ คันนั้นใต้ต้นไอ้มอดเดี๋ยวเก็บไปเบิ่งบ่ได้เลยจ้ะ ต้องสองมือซอยกันทำมาหากินละงานนี่ ว่าซั่นน่ะเละตุ้มเปะเบิดเห็ดน่ะ นะจ๊ะ จักดอกนี่ พุ่นน่ะ หาดอกพุ่นน่ะ ฝนตกวัง2-3มื้อนี่ เห็ดขึ้นเต็มป่าเลยจ้ะ ขนาดมีห้อยคนมาเอาโอ้ยพังหมดเห็นบ่นี่ ถึงว่าต้องจัดตัวตายให้เบิ่งแล้วตัวจังสิ นั่งเก็บเอานี่เพราะว่าหยังรู้บ่มันเละจ้ะถ้าสิเก็บเห็ดมือเดียวนี่เละตุ่มเป๊ะหมด มันพังนั่นแหล้วก็สิว่านั่นน่ะ สิบ่ได้ดอกงามไปฝากผู้เฒ่าเขาเจ้า <coughs> แม่นี่จ้ะนี่ พุ่นน่ะ นั่นนี่ เอาครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็สิตกแล้วฝน แต่ฉันก็พาเก็บกองไว้พุ่นน่ะจ้ะ เห็นบ่พุ่น พุ่นทางพี่ <coughs> ทางพี่เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ แต่ดอกงามๆ เห็ดมันปูหอมอีหลีจ้ะ มีแต่กระดาษที่สูตรเขาเจ้าแล้วล้นอยู่นี่
เขาเขียนจาก
<laughs> เฮ็ดห่อกระดาษทิชชู่ถิ่มเหี่ยไว้อยู่นี่ ใส่ลวกจากถุงเสื้อเขาเจ้า โอ้ย คักขนาด ดอกเห็ด เหลืองเต็มป่าเลย มาเด้อทางเมืองไทยมาเก็บเห็ดนำกัน มาตัดขาเห็ดให้จ้อยก็ได้ <laughs> พุ่น ให้ทางข้ามไปเก็บทางพุ่น แน่นี่จ้ะพุ่น แป๊บเดียว พี่นะ กองถิ่มไว้ เหลืองงามอีหลี ทางนี้ขางามจ้ะ บ่มีดินติดอะ โอ้ย อย่ามาตอมฉันเถาะแมงวันเอ้ย ฉันบ่ได้เน่าดอก มาเบิ่งเอานี่ พาเก็บแบบรัวๆเลยจ้ะ พุ่น นะจ๊ะ พุ่นนะ ไต่หญ้ามอด มันบ่พุ่น โอ้ย ขาขาว ขาอวบ ขาขาว เก็บหม่องป่าแปนๆ นี่โลดอกเห็ดบ่พังแม่พี่เอ้ย ภูมิใจค่ะ ภูมิใจนำเสนอ <laughs> พุ้น กองไว้พุ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้นน่ะ กองหนึ่ง ด้วยสองกองสามกองพุ้นละ แต่จังสิมาหานั่งลักตัดขาเห็ด พุ้น ทั้งพุ้นบ่ได้เก็บอยู่พุ้น พุ้นน่ะ เฮ้ย เห็ดมันปูยักษ์สองดอกนี่ เบิ่งดูนี่ ขาเพิ่นพุ้นน่ะ นี่สิพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ งามขนาด ทั้งปีตัว ปีเขาทางพุ้นเงียบปิ๊บเลย เห็ดกะลาย แต่เห็ดหลายๆ งัดตัวจ้ะ งัดตั้งงัด มันจังสีมันเอายากนี่ เห็นบ่นี่ พองัดเห็นบ่แล้วก็เริ่มแตกเริ่มเสาะนั่น เริ่มพังรถคันงัดเข้า คันอยู่ใต้มอดมันสิเก็บยากเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ เหลืองอยู่พุ้นน่ะ งัดขึ้นมาทีละสองดอกสามดอก ค่อยงัด สิเหยียบมันสิแตก มันสิหัก มันหยังดอกจ้ะ สิพัง งัดขึ้นมานี่ขาขาวเลยนี่ ขาขาวขายาวจ้ะ ใต้มอด เห็นหัวเพิ่นนิดหน่อยนี่ งัดขึ้นมาเพิ่นละงามแท้ ขาเพิ่นน่ะ โอ้ ตาย อุดพังให้หมด เพิ่นน่ะขาขาดนะ เปลี่ยนมือเด็ดเลยเปลี่ยนมือเก็บเลย แตกแล้วละดอกเพิ่นน่ะ มันบ่ถนัดนะจ๊ะเนาะ คือว่าคือชินมือได้ก็เก็บแต่มือนั้น คันเปลี่ยนมือแล้วมันแตกหักพังโลด พุ่นน่ะอันนี้ก็อยู่ตรงกลางพอดี ไอ้ยามอดพุ่นนี่ก็ได้ โอ้ย พุ่น พุ่น กองหนึ่งกองหนึ่ง นี่กองหนึ่งนั่นกองหนึ่งพุ่นกองหนึ่งพุ่นกองหนึ่งจ้ะ ทั้งพุ่นไว้สักกัน จะไป เก็บเห็ดกอกระตากัน พุ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นพุ่น พุ่นนะเหลืองเต็มไปหมดจ้ะพุ่นน่ะ โพดแล้ว พุ่นพุ่น
เหลืองเต็มป่า
พุ่นน่ะเอ้ยมีแต่ดอกงามๆเพิ่นไปเก็บมาพุ่นน่ะจกขึ้นมาตะหมดมีแต่ขางามๆยาวๆงามๆพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ โพดแล้ว
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะเพิ่งเราเก็บมาพุ่นพวกเจ้ามวนน้ำเหล้าว่าพุ่น เอ้ยพุ่นน่ะ
สะอ่อนบ่ว่าติ
พุ่นมาเบิ่งทางพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น แนมไปในนี่จังสี่มันหน่อยนี่พอถอนขึ้นมานี่ขามันยาวจังสี่เลยได้พ่อแม่พี่น้องนี่
แม่นขายาวๆ
นี่ มันใหญ่จังสี่เลยจ้ะบ่แม่นว่า
ค่ะ
บ่แม่นว่านั่นเฮ้ยคือดอกน้อยแท้ในคลิปบ่แม่นเด้มาเบิ่งนี่
ดอกบักใหญ่เลยล่ะ
เบิ่งแน่นี่จ้ะพุ่นน่ะ
พันใหญ่เลยล่ะ
ขานี่ ใหญ่ขนาดเด้อจ้ะเด้อพุ่น ที่ว่าเห็นตั้งแต่หัวน้อยๆคือดอกน้อยแท้ก็เก็บเอาบ่แม่นเด้อพุ่นน่ะงัดขึ้นมาถึงหญ้าพุ่น แต่ดอกงามๆมึงขาอุบวบพุ่น อวบก็ขาคนเก็บพุ่นแล้วสิบอกให้ฟังเพื่อ เฮ้ย พูนน่ะพูนพูน พูน พูนน่ะเฮ้ย เปิ้นเบิ้นแก้มน้องเปิ้นเบิ้น <laughs> พูนน่ะ เฮ้ย โผดแล้วโผดแล้ว เหลืองเต็มป่าเลยค่ะ พูนน่ะ เออเต็มป่าตาสะออน เห็ดมันปูจะเห็ดมันปู พูนน่ะ คักบ่ อย่าว่าแต่สวีเดนสวีเดนเถอะ DENMARK ก็มีปัญญาเก็บให้มันหมดก่อนเถอะ เพราะว่าบ่มีเงินก็อันเช่ารถแหละ เก็บเห็ดอยู่ DENMARK นี่ล่ะ
มีเงินไปแล้วมันไกลโอ้ย
บ่มีเงินไปแล้วมันไกลเก็บอยู่เล่มเก็บอยู่ DENMARK นี่ก็บ่จะอึดจักอยากดอกพุ่นน่ะเฮ้ย
รู้จักอยากดอก
เอ้ยเชอเออเอิงเอ้ยพุ่นน่ะ
เออเอิงเอ้ย
พุ่นน่ะ
มันคือมาแวบแท้ล่ะ
เบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเฮ็ดนะ
ไปตัดใต้ร่มไม้ก่อนเร็วๆเอาถ่าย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 
พูด ถ้าพูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะไปจัดการไปค่ะคุณพี่ขาพุ่น เหลืองอลาม
นะต้นใหญ่ๆมาก
เชอเออเอิงเอ้ย เอิงละเริงตังดีตะลึงตังดีพุ่นน่ะ
ขามันใหญ่ๆ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ขามันใหญ่สะออนขามัน
โอ้ยเธอมันจะมาไต่น้ำฉันจะแมงมุมแมงแม่มเอ้ยอย่าเข้ามาเบิ่งกันขี้โพสันบ่ <laughs> พุ่นน่ะเหลืองไปหมดพ่อแม่พี่น้องแต่สะออนบ่พุ่นน่ะ เฮ็ดเหลืองๆพุ่นน่ะพูนน่ะ
นี่แหละเขาเอิ้นเห็ดเหลือง
นี่ล่ะเอิ้นเฮ็ดเหลืองพุ่นน่ะสวยงามพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นเป็นดงอยู่พุ่น
เป็นดงขึ้นมานะ
เฮ้ยขางามๆใส่ค่ะเอ้เก็บค่ะคุณพี่โอ้ยแมงมุมเนี่ยมันไต่น้ำตูจอยอยู่นี่
ฮะ
แมงมุม นี่สิว่าคือบ่
เปิดพุงมันก็เข้าไปซะแล้ว
โอ้ยมันก็ฮ้อนเนาะ
ปิดมิดชิดเนี่ยมันสิได้เข้าบ่ได้
<laughs> ก็บ่ได้โซ่คนก็โซ่มันมองแม่งอะ <laughs> แมงมุมมันใส่ก็เลยข้านเข้ามา โจะขี้โพไล่เพิ่นซะแล้ว
เฮ็ดก็หลายแม่งก็หลาย เฮ็ดก็หลายแม่งก็หลาย
<laughs> บ่ว่าแล้ว เฮ้ยเบิ่งพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ แต่ดอกงามๆได้ขุดขึ้นมานั่นงัดขึ้นมาพุ่นน่ะ พูนน่ะ มึงแน่นี่
โอ้น่ะ
มึงแน่น่ะขาเพิ่นใหญ่ๆบ่แม่นขาน้อยๆเด้พุ่นน่ะไปเก็บมาคุณพี่เอ้ยพุ่น เฮ้ย พุ่น ยอด พอแล้วพวกเจ้าแค่นี้แหละเมีย <laughs> เดี๋ยวสิพาเบิ่งเดี๋ยวสิพาป๊าด มาสร้างว่าแต่ประเทศนี้ เว้าแวะแวะอยู่คลิปบ่เปิด น้องจอยนะบอกแวะแวะอยู่น้องจอยคลิปบ่เปิด
โอเค
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะข้างในนี่สิมีคักอีกอยู่ พุ่นน่ะ อันนี้ก็ พอละทาก เศร้ากินได้ละ
เมื่อกินขา หัวขาดหักต้อง ว่างต้อง
พุ่นน่ะจ้ะพุ่น เหลืองอยู่พุ่นน่ะ มองได้แซ่บๆก็แงะกินง่ายกินเอ้ยพวกเธอจะเป็นคักหลายทาก พุ่นน่ะ เห็นบ่ เป็นกลุ่มเป็นกองพุ่นน่ะ เห็นบ่เปลี่ยน คักบ่พุ่นน่ะ ฮะ จือบ่ น่ะเอ้า ไปกดอีหยังกระดอกกระเดี่ยคือจังขาวจูนพื้นทายไปทายมามือสั่นไปกดไปทั่วรวด อีหลีได้จอยนี่ ขนาดหนัก ทั้งผีบ่เอาอยากเก็บทั้งผีก็มา มาอยากเก็บก็มาพาสิพาเก็บ
นั่นแหละเป็นขวามือ
เอาเก็บก็เก็บ เก็บกองไว้สองคนน่ะม่วนขนาดเห็นบ่นี่ ฟ้าวมาตอมแต่แมงวัน บินมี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  พุ่นน่ะ เฮ้ย งามขนาด มันแน่นี่
โอ้ยขาใหญ่ๆอวบๆนะ
เสียดายแต่สร้างตะถากมันมาหาละกินก่อนนี่ <laughs> ดอกบิน ดอกบิง ดอกบินนี่
แบ่งให้เรา เป็นดอกไม่สวยแล้วนะ
เพิ่นพากันงามได้ทากก็เลยสวยเลือกกินได้เพิ่นพว่าเด้ คักๆอยู่เด้ <laughs> โอ้เอาละเอากินก็กินโลดจ้าพวกเจ้าเฝ้าป้ายพวกเจ้าก็กินโลด โอ้ยพังดอกนี่ เดี๋ยวจังไปเก็บเอา ค่ะ โอ้โห ปุ่น ปุ่น มาบัดนี้ เอ้ยปุ่นนะ ปุ่นนะ ไปค่ะ ไปไปไปพุ่นมาพ่อแม่พี่น้องจะสิพาไปเบิ่ง นี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เฮ้ย ฮะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเหลืองอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะจ้ะ เขาท่าเขาท่าเขาท่า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ <laughs> ตาอยากหัว ตาสะอ่อนซ่อนสาดเห็ดพุ่น พุ่น กองซาบลาบอยู่พี่ เฮ้ย พุ่น เหลืองเต็มป่า ตาสะอ่อนบ่พุ่น พุ่น พุ่นน่ะ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งดูนี่ พุ่นน่ะ งามบ่พุ่นน่ะดอกเห็ดน่ะ พุ่นน่ะ คักบ่คักบ่พุ่นใช้ได้ใช้ได้พุ่น เอ้ยเต็มโพนอยู่ เต็มโพนเหลืองไปหมดพุ่น คัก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  บ่นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเอ้ย พุ่นน่ะดอกสวย เข้าท่าเข้าท่า อันนี้ขาโอ้ย ขาบ่ยาว โพดโพโพดโพค่ะ โพดโพบักโม่บักแตงค่ะ มาค่ะ มาลงแขกทางนี้ค่ะ มาค่ะมามามา มา พี่ มาเบิ่งเพีย มึงแน่นี่ มึงแน่นี่พุ่นน่ะ พุ่น มาค่ะ เจอเห็ดแบบนี้เลยคิดถึงบรรพบุรุษเลยค่ะ <laughs> อีโพอีแม่ค่ะมาทั้งตระกูลเลยค่ะ เห็นบ่พุ่น คักบ่พุ่น ตั้งงามๆพุ่นน่ะจือบ่
มันเจอ
บ่จังบ่จือค่ะอยากพ้ออีกจังเสีย <laughs> บ่ได้จือเด้ค่ะ ยังอยากเจอของแข็งอีกอยู่ค่ะ <laughs> ยังพ่ออยากคักอยากคักอยากพ่ออยากหม้อก็คักก็นี่ค่ะ อยากห้องเสียงหลงหันแม่ค่ะบ้านนี่ห้องเสียงหลงบ้านนี่ซ้ำใดเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เห็นแต่เห็นคลิปคนอื่นเขาเราเจอตัวเองบ้างเนาะ
แมน
เราก็มีข้ออ้างได้เหมือนกัน
แต่ว่าบางคลิปบางท่านก็สิว่าป้าซื่อๆเฮ็ดพ่อยอมหนึ่งนี่ก็ได้ <laughs> แต่อยากหัว ของจอยนี่มันเกินไปละจ้าเห็นไหมจังสี่เฮาจ้องห้องมันเสียงหลงแน่แม่นบ่ล่ะ
เงียบห้องได้แน
แน่มากสินะ
่
บ่แม่นว่านพ่อจอมจอยอ้ายว่าซั่น
จะสิ
สิว่า
ห้องได้เต็มที่แน่
จังสี่ห้องไม่ได้เต็มที่ค่ะ พุ่นน่ะ
แสดงว่าไอ้ตรงที่เราไปทางโน้นก็คงจะเยอะเพราะว่าตั้งแต่เราไป ก็ยังไม่มีใครไปเก็บแสดงว่ามันก็ขึ้นเยอะเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกอ่อนมันตอนนั้นน่ะ แต่ว่า จะเก็บหมดไหม เสียดายด้วยมัน ดอกใหญ่ๆไหมไอ้ตัวนั้นมันกินไหม
เข้าท่าเข้าท่า เห็นบ่พุ่นน่ะ เสี้ยนขนาดยัดขึ้นมาหมดเงา แต่ว่าย่ามตัดนี่โอดโอยแท้เด้ <laughs>
ยังก็เอา ยังก็เอา
เฮ็ดคุณพี่น่ะสิเต็มกระตาแล้วก็สิพากันออกไป <laughs> เอากระตาใหม่แล้วเด้อจ้ะเด้อ
กลับไปเอากระตามา
พุ่น คักบ่ปัดนี้เอ้ย ปวดเอวแล้วพุ่น มึงเล่าดำหน้าพุ่นเฮ็ดบ่พุ่นแล้วข้านใส่คักๆเบิ่งเฮ็ดเหลืองเต็มอยู่พุ่นเอ้ย เขาท่าเขาท่า พุ่นนะจ๊ะพูน เหลืองเต็มไปพูน พูนนะ เฮ้ยพุ่นนะ ฟ้าก็มืดฝนก็สิตกใส่หัวบัดเทนี่พุ่น เหลืองเต็มไปฮอดคุณพี่พุ่น พุ่นนะ พี่เพิ่นว่า ทายพวกเจ้าเบิ่งเด้สิลักเก็บได้บัดเทนี่ มึงแน่พุ่นนะจ๊ะ กองจ่อยมันคือเป็นจังซี่วะ
ดอกมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ มันตั้งแต่เรามาเก็บนู่นแหละนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยดอกเล็กๆเต็มเลยเนี่ย
พุ่นนะ เต็มพุ่นนะเหลืองขึ้นไปตามทางพุ่น จะสิฟ้าวเก็บเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพุ่น ฟ้ามืดตื้อๆมาแล้วพุ่นฝนจะตกห้ำหัวจ้ะ จะขออนุญาตลักเก็บทายพวกเจ้าเบิ่งว่ามันหลายปานใดพุ่น พุ่นนะ ซาบลาบอยู่ พุ่น กองก้นใส่เลยพ่อแม่พี่น้องดำหน้าบัดเทนี่ <laughs> พุ่น โอ้ยดอกเห็ดพุ่น พุ่นมึงเนี่ยพุ่น เหลือง พุ่นนะ
โอ้ยมันจะอะไรขามันเนาะ
ขาอวบเนาะ
จ้า
ขาอวบขาสวยเด้นี่
ขา
พุ่นนะ ให้เบิ่งขามันได้อพ่อแม่พี่น้องเด้ แม่นว่าเว้าอันนั้นเด้ ขาเพิ่นน่ะงามพุ่นน่ะ
อืม
ดึงขึ้นมานี่มันหักนี่ มันขาดนี่ขาวจุนพูนขึ้นมาพุ่นเด้นี่ บางอันดอกว่า ไปแล้ว ฝนเศร้าตกแล้วเปียกแม่แฉะกันแดดออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แดดออกจ้ะพุ่น มาเก็บมึงหมองนี่พุ่น
แดดออก
พุ่นนะ ฝนตกแดดออก ก็สิแดดสิออกเปียกแม่แฉะหมด <laughs> เฮ้ย
โอ้มีแต่ดิน ขามันสั้น
พุ่นจ้ะพุ่น เหลืองสะอาดลามเลยพุ่น นั่นนะ พุ่นนะดอกเห็ดนะ พุ่นจ้ะเห็ด พูน พูน ไต่มอดพุ่นเต็มอยู่พุ่น พูน ซาบลาบอยู่เห็ด พูน ฮะ พุ่นนะ ซาบลาบอยู่ ถ่ายเบิ่งซื่อๆดอกสิเต้นเก็บเด้อ เก็บมือเดียวบ่ได้จ้ะเดี๋ยวพังหมดเห็ดนะ จ้ะพุ่น เก็บกองไว้ พุ่นอีกกองหนึ่ง ทั้งเปื่อยกันหลาย มันถือฝน ตัดขาก่อนนะจ๊ะเด้อ